โจรขึ้นบ้านหนึ่งครั้ง คุณก็ยังเหลือบ้านให้อยู่อาศัย ไฟไหม้บ้านครั้งใหญ่ คุณก็ยังเหลือที่ดินเพื่อให้สร้างบ้านขึ้นมาใหม่ได้ แต่ถ้าการพนันเข้าบ้านเมื่อไหร่ คุณจะไม่เหลืออะไรเลย แม้แต่ที่ดิน สวัสดีครับ ผมปอนแสนสุขครับ กับอยู่ในช่วงปอนพารู้ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการพนันออนไลน์ครับ สำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผม คุณคงอาจจะเป็นคนที่เพิ่งเสียการพนันมา หรือว่าบางคนเนี่ยเพิ่งหมดตัวกับการพนันออนไลน์มาเลยก็ได้นะครับผม คลิปนี้นะครับ ผมจะมาบอกวิธีการประเมินตัวเองนะครับ ว่าตอนนี้เราเนี่ยติดการพนันออนไลน์ถึงขั้นไหนแล้ว และจะมีวิธีอะไรบ้างที่สามารถทำให้เราหลุดพ้นออกจากตรงนี้ได้นะครับผม สิ่งที่น่ากลัวที่สุดนะครับสำหรับปัจจุบันนี้นะครับผม เพราะว่าอินเทอร์เน็ตโซเชียลหรือว่าสื่อต่างๆนะครับ มันสามารถเข้าถึงได้ทุกครอบครัวนะครับผม เด็กเด็กเยาวชนวัยรุ่นนะครับ ผมว่านะครับการพนันออนไลน์ทุกวันนี้มันน่ากลัวกว่ายาเสพติดนะครับทุกคน ยาเสพติดเนี่ย คือพอใครไปเสพเนี่ย เราพอจะดูออกนะครับว่าคนนี้มันเสพยา แล้วก็ตำรวจก็จับนะครับ แต่ว่าถ้าคุณเล่นการพนันออนไลน์นะครับผม คือมันดูออกยากมากนะครับ ว่าใครเล่นนะครับ แล้วใครนอกจากใครจะเป็นหนี้เป็นสินและติดเยอะจริงๆนะครับ เราถึงจะดูออกนะครับ ใครเล่นหลักร้อยหลักพันหรือว่าเล่นแบบ ยังติดอยู่เนี่ย บางคนดูอาการไม่ออกเลยนะครับทุกคน มันถึงน่ากลัวมาก และที่สำคัญนะ พวกคดีต่างๆ การปล้นชิงทรัพย์อะไรพวกนี้ครับผม แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ มาจากการพนันครับทุกคน อย่างแรกนะครับผม ผมจะพาทุกคนมาประเมินตัวเองก่อนว่าตอนนี้ คุณติดการพนันถึงขั้นไหนแล้วนะครับผม ถ้าคำถามที่ผมถามไปนะครับ ถ้าถ้าคุณ เป็นนะครับผมให้คุณตอบว่าใช่นะครับผม ถ้ามันไม่ใช่ก็บอกว่าไม่ใช่นะครับ เริ่มข้อที่หนึ่งกันเลยนะครับ ตั้งแต่วันแรกนะครับ ที่คุณเล่นการพนันออนไลน์นะครับ จนถึงวันนี้นะครับผม เป็นระยะเวลาเกินหนึ่งปีแล้วใช่ไหมครับ ถ้าใช่ตอบใช่นะครับ เก็บไว้ในใจก่อนนะทุกคน ข้อที่สองครับ คุณเล่นแต่ละครั้งนะครับผมจำนวนที่คนเล่นเนี่ยมากกว่า หนึ่งพัน บาท เคยมีไหมครับ ถ้าเคยมีก็บอกว่าใช่นะครับ ถ้าไม่เคยก็บอกว่าไม่นะครับผม ข้อที่สามครับ คือตอนนี้คุณไม่เหลือเงินเก็บเลยสักบาท และคุณก็เริ่มเป็นหนี้พวกหนี้กฎถูกกฎหมายก่อนนะครับ พวกอาจจะเอาโทรศัพท์ไปจำหรือ เป็นหนี้บัตรเครดิตเป็นหนี้ธนาคารอะไรประมาณนี้ครับ คุณเริ่มเป็นหนี้แล้วใช่ไหม ข้อที่สี่ครับ คุณเริ่มออกไปหายืมตังค์คนรอบข้างเพื่อมาเล่นการพนันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงครอบครัวนะครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าใช่ก็ตอบใช่นะครับ ข้อที่ห้าครับทุกคน พอวันไหนที่คุณเสียการพนันจนหมดเนี่ย คุณมักจะบอกตัวเองเสมอว่า คุณจะเลิกเล่น แต่พอ เมื่อไหร่ที่คุณมีตังค์เนี่ย คุณก็กลับมาเล่นมันเหมือนเดิม ใช่หรือไม่ครับ ข้อสุดท้ายครับทุกคน คุณเคยบอกกับตัวเองว่าจะเลิกเล่นการพนันเนี่ย แล้วก็ยังทำไม่ได้เนี่ยเกินสองครั้งแล้วใช่ไหมครับผม เราลองมาสรุปดูนะครับหาก เพื่อนๆพี่ๆนะครับคนไหนนะครับ ยังไม่เกินสามข้อนะครับคือตอบใช่ไม่เกินสามข้อนะครับผม เราสามารถมีวิธีการแก้ไขได้ภายในหนึ่งเดือนนะครับถ้าคุณหยุดสิ่งเหล่านี้ได้ภายในหนึ่งเดือนเนี่ย คุณโอกาสที่คุณจะกลับมาเลิกเล่นการพนันออนไลน์ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ชัวร์เลยครับผม แต่สำหรับใครที่มากกว่านั้นนะครับ สี่ถึงหก ข้อขึ้นไปนะครับผมเดี๋ยวเรามีวิธีแก้ท้ายคลิปไปครับผม วิธีแก้อย่างแรกเลยนะครับผม คือสำหรับคนที่ ติดยังไม่ถึงเกินสามข้อครับยังไม่เกินสามข้อขึ้นมานะครับที่เราประเมินกันตอนแรกนะครับคือยังไม่เกินสามข้อขึ้นมานะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับทุกคน ให้ทุกคนหยุดเล่นโซเชียลหรือพวก Facebook หรืออะไรต่างๆนะครับที่มันมีโฆษณาหรือว่าสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยชวนเข้าไปเล่นการพนันออนไลน์นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นคุณอาจจะเล่นฟุตบอลอย่างเงี้ยมันก็จะมีข่าวพวกนั้นพอคุณไปติดตามมันก็ทำให้คุณอยากเล่นอีกประมาณนี้ครับผมข้อแรกนะครับผมข้อที่สองครับทุกคนข้อนี้หลายคนคงอาจจะเคยทำแล้วนะครับผมนั่นก็คือ ลบแอปธนาคารครับถอนเงินออกมาให้เหลือเฉพาะเงินที่จะใช้จ่ายนะครับผม ลบไปออกให้หมดก่อนนะครับผม ข้อที่สามครับ ถ้าคุณมีรหัสเข้าเว็บการพนันให้คุณเปลี่ยนนะครับวิธีเปลี่ยนก็ง่ายๆครับคุณอาจจะให้เพื่อนเปลี่ยนหรือว่าถ้าถ้าอายที่จะไปให้เพื่อนเปลี่ยนคุณก็จดใส่กระดาษไว้นะครับเปลี่ยนแล้วคุณก็เอากระดาษนั้นทิ้งครับพอเปลี่ยนรหัสแล้วคุณก็เข้าไปได้นะครับผมแล้วก็บล็อกทุกช่องทางเลยนะครับผมข้อที่สี่นะครับ ให้ทุกคนออกห่างจากกลุ่มคนที่จะสามารถทำให้คุณเล่นการพนันได้เช่น สมมติว่าคุณเล่นการพนันฟุตบอลนะครับคุณก็ออกห่างจากเพื่อนๆกลุ่มนี้ก่อนไม่ใช่แบบมันจะมีบางคนนะครับที่ออกห่างไม่ได้คือว่าที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะไม่ได้ออกห่างอะไรเขานะครับแต่เราจะไม่ไปพูดเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ครับพอเขาพูดเราก็จะเดินหนีอะไรประมาณนี้ครับผมไม่ต้องไปฟังนะครับผมเพราะว่าถ้าเราฟังสุดท้ายแล้วมันจะทำให้เราเลิกยากนะครับจิตใจเรามันก็อยากไปกลับไปเล่นนะครับ ข้อที่ห้าครับ พอเราหยุดได้ทุกอย่างนะครับ ลบแอปลบอะไรแล้ว เราเราก็จะมีเวลาว่างใช่ไหมครับ เราก็ต้องหากิจกรรมเวลาว่างทำครับ ดูหนังดูซีรีส์บางคนอาจจะมีกิจกรรมเวลาว่างไปตกเบ็ดไปทำอะไร ต่างๆนะครับหรือใครอยากฝึกฝนแบบดีดกีตาร์หรือฝึกฝนอะไรเนี่ยช่วงนี้ไปหัดทำนะครับผมมันจะได้ไม่แบบไม่มีเวลาว่างให้เป็นคิดเรื่อยเปื่อยครับผม แต่อีกอย่างหนึ่งที่ผมแนะนำนะครับคือไม่รู้ใครไม่รู้จะทำอะไรนะครับผมให้แนะนำให้ไปดู ดูซีรีส์ครับผมสามก๊ก หนึ่งเดือนก็จะจบพอดีครับยาวนะครับหนึ่งเดือนประมาณมันก็จะดูดูวันละตอนสองตอนนะครับผมหนึ่งเดือนจะจบพอดีครับผมสามก๊ก มันจะทำให้คุณได้ความรู้แล้วก็อะไรมามาเยอะมากเลยครับผมในการใช้ชีวิตนะครับ ห้าข้อนี้นะครับผมสำหรับคนที่ ติดการพนันและประเมินยังไม่เกินสามข้อนะครับที่เราประเมินไปตอนต้นนะครับไม่เกินสามข้อนะครับให้คุณ ทำห้าข้อนี้ให้ครบหนึ่งเดือน แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณเลิกได้แน่นอนครับผม ต่อมานะครับสำหรับใครที่แบบติด หรือว่าเราสำหรับใครที่ประเมินข้างต้นนะครับแล้วแบบมันเกินมา สี่ห้า ข้อนะครับหรือบางคนหกข้อนะครับผม เราก็ทำสิ่งเหล่านี้เพิ่มครับผมนั่นคือข้อที่หกครับ ให้ทุกคนบอกคนในครอบครัวครับ เพราะอะไรถึงบอกใช่ไหมครับ คือพอเราบอกคนในครอบครัวเนี่ยมันจะช่วยให้เราหยุดการสูญเสียในวงกว้างขึ้น เช่นถ้าคุณบอกคนรอบข้างในครอบครัวในเวลาที่คุณจะไปยืมตังค์มาเล่นการพนันหรือว่า คุณมีปัญหาอะไรเนี่ยคนรอบข้างเขาจะได้รู้และเขาจะไม่ได้แบบ ช่วยในตอนนั้นในตอนที่แบบคุณเป็นผีพนันขึ้นอะไรประมาณนี้มันก็หยุดการสูญเสียแล้วคุณก็จะไม่ได้เสียเพื่อนหรือคนรอบข้างไปนะครับ บางคนไม่ได้บอกนะครับทุกคนเลิกไม่ได้แล้วไม่บอก เนี่ยพอเวลาไม่มีตังค์ก็ไปยืมเขาไปยืมเขามาแล้วทีนี้ไม่มีตังค์คืนก็ผิดกันสุดท้ายก็ไม่มีใครคบด้วยประมาณนี้ครับผมข้อที่เจ็ดครับทุกคนข้อที่เจ็ดเนี่ยคือหากคุณมีหนี้แล้วนะครับทุกคน มีหนี้สินเยอะนะครับผม จนไม่เหลือตังค์ใช้เนี่ยรายได้แต่ละเดือนเนี่ยพอมาใช้หนี้แล้วมันหมดมันไม่เหลือตังค์ใช้เนี่ย ให้คุณนะครับแบ่งตังค์ไว้ใช้ก่อนชีวิตประจำวันคุณต้องมาก่อนนะครับชีวิตคุณต้องมีมีกินมีแบบ มีกินมีใช้แบบชีวิตคุณมันต้องไม่ลำบากนะคุณถึงจะมีแบบสติแล้วก็ มีพลังบวกได้นะครับคุณถึงจะเลิกนะถ้าคุณชีวิตคุณแบบไม่มีกินไม่มีกินข้าวบ้างไม่กินข้าวบ้างไม่มีตังค์ข้าวคุณทำให้คุณคิดแล้วคุณเครียดพอคุณเครียดปุ๊บมันก็จะกลับไปเล่นอีกนะครับผมส่วนพวกหนี้สินนะครับผม ถ้าผมว่างๆผมจะออกมาทำคลิปให้อีกนะครับคือหนี้สินเนี่ยคุณจ่ายแค่บางส่วนไปก่อนนะครับผม โดยเฉพาะพวกหนี้ในระบบพวกนี้นะครับผมถ้าเราไม่มีนะครับสุดท้ายแล้วนะครับ เขาก็อาจจะประนีประนอมสมมติว่าเดือนนึงคุณเสียดอกให้เขา ห้าพัน หกพัน อะไรประมาณนี้เขาอาจจะลดให้นะครับเพราะว่า มันพวกหนี้สินพวกนี้มันเป็นคดีแพ่งนะครับทุกคนสุดท้ายแล้วเขาก็จะให้ประนีประนอมแล้วก็จ่ายเท่าที่ไหวก่อนนะครับทุกคนเราต้องเอาตัวรอดก่อนนะเราต้องมีเงินใช้ในชีวิตประจำวันก่อนนะครับทุกคน ข้อต่อมาข้อที่แปดครับข้อที่แปดเนี่ยคือพอคุณ บริหารหนี้อะไรเสร็จแล้วนะครับคุณห้ามไปยืมเงินคนอื่นเพิ่มอีกเด็ดขาดนะครับไม่เช่นว่าจะห้ามไปกู้ยืมหรือไป ไปเป็นหนี้เพิ่มนะครับให้คุณหยุดหนี้ไว้แค่นั้นก่อน ขนาดแค่นั้นขนาดตอนนี้ยังบริหารไม่ได้นะครับถ้าคุณไปเป็นหนี้เพิ่มเนี่ยคุณจะทำให้แบบมันเครียดแล้วก็ สุดท้ายก็จะกลับมาเล่นเหมือนเดิมนะครับ ข้อนี้เนี่ยสำคัญนะครับทุกคน เวลาที่คุณสูญเสียหรือว่าตอนเนี้ยที่คุณสูญเสียจนเจ็บปวดจนแบบไม่มีใครอยู่ด้วยนะครับผมให้คุณถ่ายคลิป ถ่ายคลิปแล้วระบายกับตัวเองออกมา ถ่ายคลิปไว้สักห้านาทีสิบนาทีแล้วพูดระบายตอนอารมณ์ตอนที่คุณเสียการพนันตอนที่คุณหมดตัวให้คุณระบายถ่ายคลิปไว้แล้วอัดคลิปไว้ พอเวลาที่คุณอยากกลับไปเล่นอีกครับให้คุณเปิดคลิปดูครับมันช่วยได้จริงๆครับทุกคน คือตอนนั้นน่ะ ตอนที่คุณอยากเล่นน่ะให้คุณกลับไปบอกว่ากลับไปคิดถึงตอนที่มึงเสียที่อะไรแบบนี้มันมันกลับไปคิดไม่ได้เพราะว่าความรู้สึกมันสวนกันนะครับทุกคนแต่ว่าถ้าเราเปิดดูคลิปอ่ะ เราจะเข้าถึงความรู้สึกได้มากกว่านะครับแล้วมันก็จะทำให้เรา ช่วยในการที่แบบไม่ให้เรากลับไปเล่นได้ครับทุกคน ก็ประมาณนี้ครับทุกคนก็มีเก้าข้อนะครับผมส่วนใครที่แบบ ติดแบบมานานแล้วนะครับผมประเมินตอนต้นอ่ะ ใช่ทั้งหกข้อเลยเนี่ย ผมแนะนำให้ทำสามเดือนนะทุกคน สามเดือนมันอาจจะเป็นเวลาที่นานหน่อยนะแต่ว่ามันจะหนักจริงๆคือช่วงเดือนแรกถ้าคุณหยุดเดือนแรกได้เนี่ยเดือนสองเดือนสามเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นง่ายขึ้นนะครับ ถ้าใครติดมาจริงๆผมอยากให้เลิกครับเลิกนะครับชีวิตคุณจะดีขึ้นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ และถ้าใครที่แบบทำไปสามเดือนทำไปทุกข้อแล้วก็ทำไปสามเดือนแล้วยังเลิกไม่ได้ให้ทุกให้คุณน่ะไปปรึกษาแพทย์ครับ ตอนนี้มันไม่ต้องแบบไปเขินอายนะครับทุกคนคือมันมีวิธีการรักษาทางการแพทย์นะเกี่ยวกับคนที่ติดการพนันนะครับ คือเขาก็จะมียาให้กินมีแบบนักจิตวิทยามามาพูดคุยมาบอกวิธีนะครับ นั่นก็ช่วยได้นะครับมันเป็นวิธีหนึ่งนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยคือมันติดเข้าไปลึกแล้วทีนี้แบบ พวก จิตยังไงนะพวกแบบความรู้สึกจิตใจอะไรเงี้ยมันมัน มันไม่เหมือนเดิมครับ มันก็เลยอาจจะรักษาได้ยากครับมันก็อาจจะช่วยยาต้องให้นักจิตวิทยาอะไรมาเข้ามาช่วยครับทุกคน ครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าผมมีเวลาผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการเลิกการพนันอีกนะครับทุกคนผมอาจจะมาอธิบายเพิ่มเกี่ยวกับพวกถ้าคุณมีหนี้เยอะๆเนี่ยคุณจะบริหารจัดการยังไงในการให้เรามีใช้ในชีวิตประจำวันหรือว่าถ้าคุณแบบ อยากออกห่างจากคนมีปัญหาเกี่ยวกับคนรอบข้างแล้วต้องทำยังไงอะไรประมาณนี้ผมก็จะมาทำคลิปอธิบายเพิ่มเติมอีกนะครับในคลิปต่อไปนะครับทุกคนถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และกดติดตามปอนแสนสุขไว้ด้วยนะครับทุกคน หากมีข้อมูลดีๆผมจะออกมาพูดและออกมาแนะนำอีกครับผมขอให้ทุกคนเลิกการพนันได้นะครับผมขอบคุณครับ